ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ກະປູ ພໍດີแหละ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็เอามาให้คือเก่าเด้ แล้วตอนนี้สิไปสะปลา มากินตอนเที่ยง จะเอาปลาอยู่น้องอยู่พายไกลๆนี่แหละมันน้ำแห้ง ตอนนี้ ทีมงานเฮาลงไปก่อนแหละลงไปสะก่อนแหละ เฮามาให้มื้อนี้ก็มาเก็บ หากไม้นะหากไม้ที่เขาไถขึ้นมานะ แต่ตอนนี้สิลงไปสะปลา ทีมงานลงไปก่อนละ สะแห้งแล้วได้ แห้งละ
มันจะไปเนาะ
ได้บ่ปลากะ
ได้หลาย
ได้
มีแต่ปลาซิวเนาะ
มันมีโต้งเลยนี่นะ
จุ่ม มีโต้งมันจุ่ม
อืมปลาซิวลาย
ทำช้าปลาใหญ่
หอยลายได้หอยหอยจูบหอยคม
อืม
เป็นแก้วครับอ่ะ
จุกมันคง
เข็ดก่อยปลาซิวเอาบ่นี่
ไปสิ
ที่ไปเยอะไปที่ช้าออกแล้ว
วันนี้โต้งโยมไม่หาแล้วไปหาโทษที่
กุ้งมาจากโตเก็บกุ้งไม่ได้มีโต
แล้วช้าเฮ้ยป่าช้า นี่คือ
นะวางมามีอยู่ปลานะ
นี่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 ที่เดี๋ยวว่าหมด
นะ
มา
ฮะฮะปลาคอนะ
มันรอพูดได้ไปได้ไหม
นี่เก็บจนยาละ
โอ้ยโอ้ยโดพี่โดโด
<laughs> เนี่ยไปละ
โอ้ย
นี่
นี่โอ้ย
<laughs>
เล็กแล้วมาสอน
มีแต่ปลาคอ
ไม่จะเล็ก
น้ำน้อยๆหนึ่งสะเขาเดียวก็แห้งเนาะ
มีข้าวอะไรเก็บเมียไปเจอ
<laughs>
อ่าผมไม่ชวนที่เราเอา
หมอเยอะได้ปะ
นั่นแหละจงให้ปลาหน่อยขึ้นแน่ แม่นมันมาพี่คำสอน
อย่างเลย มันไปหันละ มันไปก่อน ยังไม่บ้าแล้วดีสิ
โอ้ได้ละ
โอ้
พอเก็บปลาแล้วก็เป่งน้ำเข้ามา เพราะว่าย่านปลาหน่อยตาย
น่าไอ้ตัวนี้ก็โชว์นี่
อืม
อ้าวนะ
ปลาปลาขอก็ได้ตลอด
เอาคู่เยอะเอาคู่ไปคู่ไป
โอ้เอ้ย มันก็เจอที่นี่อยู่ป่านี่
เก็บปลาแล้วก็สิได้เมื่อเฮ็ดกินบัดนี้ มาพอดีเขาสะแล้วเก็บแล้ว <laughs>
ช่วงที่นี้เนี่ยมาเก็บไปสมอย
แถวนี้เป็นไฮได้เขาทางไฮ แคมพายนะ
พี่พี่พี่ มามันเป็นพี่ไปเพื่อนมัน
มาพี่มาให้แตนตอดพี่ แล้วก็ได้มาหอดเที่ยงบัดนี้
ไปรดน้ำก่อน
โอ้คำสอน
ล้างเลอะกุ้งเนาะถ้ามันเลอะจำแจ้บ่
มากินพี่บอก
อืมยังมา
เนี่ยมาหลายคนยังแซ่บ
เลือกกุ้งเฮ็ดก้อยกุ้ง
ปิ้งเลยต้มมาบ่เฮ็ดก้อยบ่
หน้าปลานี่ก็มีปลาเค็ง
ว่าไม้คือแกงไม้
เลอะไว้ถ้าเขามาก้อนทำนะ
ปลาเค็งปลาปุกอันนี้
มะนาวไม่มาบ่มะนาวทงหัน
ปลา ปลาบุก
พอปรุกน้ำชาบ่
แล้วก็มีปลาคอปลาคอปลาดุกน้ำอีกผู้หนึ่งถือยางรัดมาทางพี่แหละ
เอาไปตั้งไว้
ยังทันมาหอด มีปลาเค็งปลาปุก
จ้าปลานี่โต้งปลาน้อยไม่ได้เลย
อันนี้ กุ้งอันนี้
ลุงมามันนี่แม่พูดไปมันนี่
นะอยู่ ไห่ก็มีหมักปาง เขาไปเอามา สลาวเอาแล้วนี่ตกแตกหมดแล้วนี่นะ
อืม กะทิ ก็นี่กะทิก็ได้ลายชื่อก็ได้เออ
ปลาเจ้าคือชมมือวาละ
ก้อยกุ้งมาเนี่ย
อยู่นี่ก็มีในกรุงเรา
อืมเลือกเอา
เด็กแน่เอาเนี่ยป้ามึง
เอาก่อน
เลือกเอาก่อย
โจมไม่พี่ต่อย
ไปกิน
ที่เขาสะได้
แม่แม่แม่
อันนั้นคือปลาเค็ง
ห้าม
เจ๊งเอง
ค้างไหวปลาเค็ง
ห้าม เที่ยวมานี่
โอ้ยปืนมันอยู่เป็นนั้น
ห้าม กินมานี่ มา
ยัง
จาก ชื่อน้ำจากยางมานี่
ส่วนอันนี้สิแกงหน่อไม้
ใส่
แกงหน่อไม้อันนี้
มือมันเว้นเนาะ
ตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้
ไปได้ไม่พอเด้อ
ข้าวเบื่อกับยานาง
อีต่อย
หิวปลาหิวจนนัก
ปลาลาย
ปลาบ่ทางเลย
อืมมีทั้งปลาทั้งห้อยเป็นหิวมาตำลัง
ไอ้ยังไงก็มาแต่เช้า
เนี่ยจุงนะเก็บอันนี้
ปลาคอปลาดุกอันนี้อยู่ในนี่สิบประมาณสิบกว่าโตนี่เลยเนาะ
นั่นจะต่อยได้เห็นนะ
กะเพรามึง
แล้วแต่ตำยานาง
ตัวการ
มีแต่สิแกงหน่อไม้บัดนี้ จืดแล้วบ่
เย็นบ่จ้ะเย็นน้ำบ่
ยังน้ำเลยจืดแล้วก็
เย็นนักเอามาแห้งนะเสื้อลืมจืดไว้
ยังน้ำแล้วก็แกงโดนเลย
ที่มันกรีนาได้เลย
เครื่องไม้ยิ้มแห้ง
เอาครับพ่อ
เอามานี่มาจ้า
เออมันจืดไว้
แซ่บล่ะ
อันนั้นก็หาขุดกระปูมาใส่แกงหน่อไม้
ตัวเป็นหาบฮิตและมือถือหาบไม้โลด
คนมาหลายมื้อนี้เพราะว่า อยู่นี่มีไฮอยู่สามพื้นพากันมาหือไฮแล้วก็มารวมตัวกันกินข้าวอยู่นี่
ซุ่ม
อืม
หาห้างชุบไม่ไม่พูด
จะน่าก้อยกุ้งนี่ใส่หมดแดง
อืม ใช่เลยน้ำ
แกงหน่อไม้ยังปิดดีได้
อืม
อืม
เออบ่อันนั้น
แกงหน่อไม้นี่ ใส่
อืม
ยานางข้าวเบื่อ แล้วก็แกงบัน
อ้าว
อืมหน่อยพวกเจ้าใส่ก่อน
จำนั้นเลยค่ะ จอดไม่ได้ถามไฟได้เลย
แกงหน่อไม้สูตรใหม่บ่
อืม
ใส่อันมะแขวงน้ำ <laughs> อันนี้คือแกงแกงหน่อไม้ใส่มะแขวง
จุ่มให้มาละคำสอน
อู้อ๋อไม่ชอบ กินนั่นเกือบเป็นโน่ใช่หรือเปล่า
เมยเลยเว้ย
อันผลฟ้าค่อยพ่อนกะ ชุดยอดน้ำเจอละกระดาษจ่ายกะเพราะว่าเริ่มคนเห็น
แกงหน่อไม้
น้ำเจอเจอ
จะน้อยได้สิมีก้อยกุ้งน้ำ
อืม
แกงปลาพร้อมบ่
อืม
แกงปลาพร้อมกล้วยกุ้งพร้อม
โอ้หลายอย่างเลยอาหาร
ปลา
มึงเอาอะไรน้อย
มื้อนี้ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่กระปูแดงคนไปขุดกระปูแดงกับท่านมา
มึงเอ้ยเอาอยู่
หาขุดแถวแคมไห่นี่แหละ
มันเอา
คิดเชื่อด้วย
พูดลงไปทางคุณน้องช้าง
โอ้คนไปเอาหมดแดงกะ เอามาหมดทั้งก๊กเลยบ่ <laughs>
นางว่าจะพกน้อย
เอามา มาใส่ก้อยกุ้ง
ตัวนั้นนะจุ
ไปเที่ยวจ้ะ
นะหมดแดงเอามาใส่ก้อยกัน
ต้อยปูตัวนั้นเชื่อลูก
ไปเจ้ากระปูตัวนั้นนะ
มี มีไข่นำ
มึงรู้จักว้าว
อันนี้ก็หาขุดกระปูมาใส่แกงหน่อไม้
คืนนี้กินโชกจอกนะ
ของข้าอันนี้
หมดแล้วนะหมอแกงหน่อไม้กัน
โอ้ เราขอมาต้นต้นมาต้น
พวกข้านี่ล่ะ
ใส่กระปูน้ำหมดในแกงหน่อไม้
เอาเลย ดูดิช่างอืมอืม
เชื่อเขาบ้านน้อย
ฮะ ย่างไร
มาก็ได้ก็ได้
โอ้เอาไปนั่นเสื้อก่อนนะทำไมนะ เนี่ยจิ้มคิดนี่เบิ้ง
พกแน่ที่ให้ข้ามเชื่อ
ไปปู อืม
มาพวกแรกกูเชื่อนะ
ใช่ไหมถุงที่เท้า
พีชเพิ่นพีชตำส้ม
คนตำกินข้าวได้ไหม
อืม
อ้าวเห็นตัวเรื่องเรื่องแล้ว
เห็นแล้วค่ะ ตัวจะชุด ที่หนึ่งบุตรผมก็ไปเชื่อนะ
ถ้ามึงไปคุณก็ไป ถ้ามึงไปคุณก็ไปอ่ะ
แกงหน่อไม้ใส่กระปู
กันไหมอันนี้นะ
อันนี้เศษก้อยกุ้ง
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวแหละ
อืม กันมาเพชร อันนั้นนี่นั่นกุ้งนี่นั่นมาก้อยมาคันแม่
นี่กุ้ง
บาย
บ่ได้ที่เชื่อแกงหน่อไม้เถาะใช่ไหม
พัน
บ่อ่านขั้น
เออก้อยใช่ก้อน
คะก้อยซะก่อน
คันใช่ก้อนอืม
เลยพันยา มือรีบมัดพัน
เอาแม่พอพอดมืองมปลานะ
พันพันมีแค่พันไปโตแล้วว่า
อืม ฉลาวเอาบ่
เออ
ฉลาวเอาเนาะ
เจอเจอกันเลย
โอ้ อืมเหล้า
หมดแดงกับลายโพด
เดี๋ยวนี้อย่างที่มาคือ
มันเชื่อแกงปลานู่น อืม
เล่นขึ้นมาลอง
อืม
เราได้
เล่นก็เล่นเล่น
เราลงหลาย
อืมอืม เออเบอร์มันกระโดงมันอ้าวแม่หีมันมาเลย
บ่ได้มันบ่ได้
ๆมันก็ย่างแห้งแสบ
อืม
พอดีแหละเรือกับปล่อยแท้นี่
อืม ปล่อยไปอีเชื่อแกงปลา <laughs> ก็ไม่พ่อนอนไม่ได้หรอกมาแดง อ่ะเอามาไป อืม
อันนี้ก้อยกุ้งใส่หมดแดง ขล่นขล่นแล้วมาคิดลงมานี่ เออเยี่ยม
อืมพักชุบ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกได้
อืมไม่ได้พัก อันบัวพักก่อน
มันไม่ได้ห้อง
มาชนชนทั้งหมด โอ้ย กะทิเอ้ยขี้งอเด้กลไม่หนู
ก้อยกุ้งใส่หมดแดงอันนี้
อืม
เอ้า
อืม สมจ่อยคักกะลี
มึงตรงมึงตรงมึงตรง
สมคักเลย
มึงไม่ขั้นไปจอย
แล้วก็ซุปด้วยแกงหน่อไม้บัดนี้
บ่ อืม
นี่นะแกงหน่อไม้ก็บ่มีบอนไซใส่กระซาบนี่แหละ
อืม
แกงหน่อไม้ใส่กระปู
ใช่
รู้รู้ระบบแกงปลานะ
อันไม่เห็น
ก็
ลงรถ
ปลานี่ปีกเอาให้เด็กหน่อย ปลาอันนี้เขาเอิ้นปลาปุกเด้เนาะ ปลาปุกอะไร
กระปุก
ปลาพุทธมันสวัสดี
เช้านึงพี่ดิบหลายเติบมีแต่ว่าคิดก็มันคือแล้ว
อ่อยลงก็ยังรู้จัง
อ่ะ
<laughs> กระปูนี่มันไต่ออกมามันมาเกาะอยู่ในนี้มันบกมันบ่มีทางไป
อืม เออพ่ออาบน้ำแฮมมาเลย
อืม
เออ
ใส่ทงยางนี่ไว้ได้มันไต่ออกมา
อ่า ป่านนี้จะไปอยู่
เคยนอนเว้นบ่
อืมนั่งเลย
แต่เวลายังทาแกงปลาแบบนี้
พ่อจะไปอาบได้
แกงปลากับแกงปลาเค็ง
ยังไม่กระดือเป็นอ่าน อาบข้าวหนำ
ปล่อยหัน
ปล่อยไว้หันเวลามันก็ขึ้นหัน แต่เกาลายได้หมดแดงแท่นี้เขาเอาจนหมด
เอาไปเอาเจอไปชอบเนาะ
อืมก็เอาแม่ไปน้ำน้ำดัก
อืม เขามา แย่ไข่มันแหละก็แบบเขาเอากระสอบใส่เอา เอาเมื่อทั้งแม่ทั้งอันนั้นมันมันกระดับ
ว่า
จะบ้าเอ้ยจะพี่เออจะบ้า
อ่าเป็นเทียบยอด
เอาบ่แก้เข้าไปลูก ลูกลูก
อืม
นั่นนั่นลูกกูโตละจ้า
ลูกหัว เป็นโมกบ่
อืมใส่เมื่อในสมคักแล้วนี่
กินได้อยู่บอกข้าวโม
ขึ้นไหมยายขึ้นเนาะ ขึ้นเนาะ
เชื่อเครื่องนึงเลย
ขึ้นเนาะขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ถือทานก็ให้แล้ว
นี่แต่ไม่หิวมันเฮ็ด
อืม ผสมดอก
เยอะดำนะเยอะเยอะดำนะ
แกงปลาใส่หมดแดง หมดดำน้ำ
เป็นก้อยปลาปลาคำมากเป็นหมัดปลา
นี่
อย่าไปลามเฮ้ย ไปได้ไปได้ไง เดี๋ยวพวกนี้ยังกินมีมดอยู่
มาบัดนี้แกงปลา
กินอันใด
นี่ แกงหน่อไม้อีกอะ
อืม มีครบเม็ด
เออโน่นะ
เออเขา
เออ
แล้วนะก้อยกุ้ง
อย่าว่าข้าวหวานได้
เป๊ะลูกเป๊ะ ปลา
คือข้าวหวานนี่จะได้ห่อทางหลุมนี่
อันนั้นมานั่งพี่มานั่งนั่ง มาโอนมานั่งพี่โอน
ฮะ
นี่เลยที่พ่อพูดอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
นั่งนั่ง
น่ะนี่กระนำกินข้าวอะ
อืมอ้าวงับไปปุยโอนดิเออ
มาโทรมาอีกจบเลยเรา
ไปเออเอา เออนั่งนี่เออ
อ่า
ข้าว
เอาเจ้านั่นนั่นนั่นมันชอบไปชอบ ชอบอะไร
อืม
แม่งกูยัน
เออ
จอเนาะ
เฮ้ยได้บ่บอกได้ได้บ่
มันคือยื้อเอา
จนฟ้าจุดน้ำเพียง
น่ะนี่
อืม
อ้าวยื้อเอาเด้อ
อืม
ถึงมาลูก
อืม
เอากระปูตักรอดอืมน่ะนี่โบงกะกระปูอยู่ก้นมันนะ
อาหาร
เอาช่วยช่วยได้ไหม
มีแกงปลา
น่ะนี่ข้าวก็รู้
ก้อยกุ้งแล้วก็แกงหน่อไม้
เออ เออห้องเธอนี่เออจอยนี่
แซ่บบ่มุก
อืม เอ๊ะฮะจ้างคุณอยากแกงไฟ อืม กะทิแววแววแววกะทิอ่ะ
อืม อืม
มา
ตั้ง
อืม
อืม
กินข้าวนำกันนะทุกคน
อืม
เอาบนบอลนะใครอืม อืมเอา อ้าว
โอ้ยพุดนี่ก็นอง
อืม
ยิงอ่ะยิงอ่ะ ถึงมันจ้ะจังบ่ายไม่รู้
ของฟ้าจุดน้ำเพียง
ก้อยกุ้ง
เอาได้
อืม
เห็นเงาได้
ก้อยกุ้งก็อยู่ที่ใช่เพียง
มีถึงกะ
บายฮะไอ้หนู
พุดจำเอา
โอ้สวยงาม
อืม
อืมอ๋อกินมะเขือละนั่น
ถึงมาลุกย้ำเฮาเจ้ากะ
เดี๋ยวมีแห้งนี่แช่ได้เดี๋ยวมีแห้งนี่ได้
อืมย้ำมา
เนี้ยเขาแล้วอืมแล้วอืม อืม อืมเมื่อกี้ ไหนเอาจง
เพื่อจะปล่อยไปน้ำโคกมันยังข้าวอิ่มยังเอา
อืม
มันงุ่มแล้วก็มักอะไรเนาะจักยานอืม
เลยยานแห้งมาก
ลงลงน้ำแหละปีน
อืม
ถ่ายกับถ่ายหลายคนกันนี่เอา หลายพูด
อืมให้เราไปสบายเลยให้น้ำหนักนะกินข้าวห้าวกินยาอีกน้อยครึ่งหนึ่ง แต่มันไม่ลงนั่น
เออเยอะจังโม่เนาะ
อืมยามันไม่ได้เงือหอด
กินข้าว
อืม
เก่งกว่าจอยแล้วจอย
อืมไม่ว่าไปสั่งข้าว
กินไม่ได้อ่ะ
มีย้างผมเหมือนเผยดา
อืม
เหมือนเหมือนยีด่าเขาฮอตป้า
นี่กินข้าวกินน้ำก็มาหยอกป้าลิ้นบัดนี้ <laughs> นั่นแหละบัดนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้แยกย้ายกันไป เฮ็ดเวียกหายไผหายมันแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอบอกขอบใจที่ติดตามและรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่